มีความพยายามในการรณรงค์และขอความร่วมมืองดจับลูกปูม้ามาขายนะครับเพราะว่าเป็นการตัดวงจรชีวิตแล้วก็ส่งผลต่อความสมดุลในอนาคตหลังจากช่วงที่ผ่านมาพบเห็นตามท้องตลาดทั่วไปแบบนี้ครับ ลูกปูม้าตัวไม่ใหญ่ครับคุณผู้ชมตัวเล็กมากนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ ถูกจับมาขายตามตลาดนัดตลาดชุมชนหลายแห่ง มีให้เห็นเพิ่มมากขึ้นในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาจนกลายเป็นความกังวลถึงการใช้และก็บริโภคทรัพยากรสัตว์น้ำวัยอ่อนที่เสี่ยงจะลดจำนวนลงเรื่อยๆเพราะว่าลูกปูม้าถูกจับขึ้นมาเนี่ย ขนาดคือ สามสิบถึงห้าสิบ ตัวต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็ขายกันราคากิโลกรัมละ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แต่ถ้ารอไม่กี่เดือนลูกปูม้าก็จะโตเต็มใบและยิ่งตัวโตขายได้ราคาสูงถึงกิโลกรัมละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท ความกังวลที่เกิดขึ้นก็ทำให้สำนักงานประมงจังหวัดสงขลาได้เชิญเจ้าของและผู้จัดการตลาดกว่า สามสิบ แห่งที่มีพื้นที่ติดทะเลสาบสงขลาทั้งในอำเภอเมืองสิงหานครควนเนียงหาดใหญ่และอำเภอสทิงพระเข้ามาให้ข้อมูลครับและก็ขอความร่วมมือจากผู้ค้างดนำลูกปูม้าขนาดเล็กและสัตว์น้ำวัยอ่อนมาวางขายเป็นการตัดวงจรการจับสัตว์น้ำขนาดเล็กที่นอกจากสิ้นเปลืองทรัพยากรโดยไม่จำเป็นแล้วก็ยังมีความเสี่ยงที่จะทำให้แม่พันธุ์ปูม้าลดน้อยลงซึ่งจะส่งผลต่อจำนวนปูม้าในอนาคตด้วยครับ
ปูเล็กเนี่ยเราจับมาเยอะนะครับพอปีหน้าพ่อแม่พันธุ์ที่จะออกลูกหลานในปีหน้าก็จะน้อยนั้นปีหน้าเนี่ยปูก็อาจจะแพงแล้วก็อาจจะปูน้อยนั้นก็ปีนี้ก็เลยต้องที่ที่วันนี้ที่ได้หลายภาคส่วนมาร่วมกันนะก็ได้ได้ หามาตรการร่วมกันในการ ทำให้ความสมดุลความยั่งยืนของปูเนี่ยได้มีต่อเนื่องยั่งยืนนะครับ
ที่ตลาดรถไฟในอำเภอเมืองสงขลานะครับเป็นหนึ่งในตลาดที่ตื่นตัวแล้วก็ตอบรับการรณรงค์งดซื้อขายลูกปูม้าขนาดเล็กนอกจากการจัดทำเป็นแผ่นป้ายเพื่อสร้างความเข้าใจในการประชาสัมพันธ์ต่อพ่อค้าแม่ค้าไม่ให้นำลูกปูม้าขนาดเล็กมาขายที่ตลาดแห่งนี้เป็นต้นไปก็ยังมีการประชาสัมพันธ์ในด้านอื่นๆอีกด้วยนะครับเพราะก่อนหน้านี้ที่นี่ครับตลาดรถไฟเมืองสงขลาเคยพบการนำลูกปูม้าขนาดเล็กมาวางขายบ่อยครั้งและผู้จัดการตลาดก็ไม่สามารถดำเนินมาตรการใดๆได้แต่เมื่อทางประมงจังหวัดสงขลาร่วมกับหลายภาคส่วนออกมาตรการมาก็สามารถนำมาใช้เป็นกติการ่วมกันได้ครับ
คือทำได้นะครับ ผมเชื่อว่าทำได้ เพราะมันมันถ้าเราไม่ขาย ใช่ไหมครับ แม่ค้าก็ไม่ไม่เอามาขาย คนที่จับในทะเลเขาก็ไม่ไม่รู้จะเอาขึ้นมาจากทะเลทำไม ฉันไม่รู้จะเอาขึ้นมาจากทะเลเพราะฉะนั้นมันมันก็ย้อนกลับไป ทำให้ มีความเจริญเติบโตในทะเลได้ก่อนที่จับขึ้นมาถือว่ามีความมั่นคง ทางอาหาร ทางอาชีพครับ
หลังเจ้าหน้าที่ประมงอำเภอเมืองสงขลาได้อธิบายความจำเป็นของการไม่จับสัตว์น้ำขนาดเล็กมาขายก็พบว่าพ่อค้าแม่ค้าให้ความร่วมมือนะครับ
ณเวลาที่จับสัตว์น้ำขนาดเล็กก่อนขึ้นเรือค่ะ มันยังไม่ตายค่ะเราสามารถปล่อยได้ตอนขณะนั้นเลยถ้าคุณปล่อยตอนนั้นคุณเอาขึ้นมาขายจับขึ้นมาขายถ้าเราเป็นผู้บริโภคผู้ปลายทางเราไม่สนับสนุนเขาก็ไม่รู้จะเอาไปขายใคร เขาก็จะได้ไม่จับขึ้นมาก็ได้ปล่อยปล่อยขนาดที่อยู่กลางน้ำกลางทะเลไปเลยค่ะ
จนถึงตอนนี้เริ่มเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นในตลาดหลายแห่งในสงขลานะครับก็ค่อนข้างสอดคล้องกับการรณรงค์งดซื้อขายลูกปูม้าขนาดเล็กพร้อมๆกับความร่วมมือจากผู้บริโภคที่ไม่ซื้อสัตว์น้ำวัยอ่อนมาบริโภคด้วยความเชื่อมั่นว่าถ้าขายไม่ได้ชาวประมงก็จะปล่อยสัตว์น้ำขนาดเล็กเหล่านี้กลับสู่ทะเลตามแนวทางอนุรักษ์สัตว์น้ำวัยอ่อนที่เดินหน้าไปพร้อมกับการปราบปรามการใช้เครื่องมือประมงผิดกฎหมายในพื้นที่ครับ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นคือปลายเหตุแต่ว่าหนึ่งเคยถูกไว้